คนแต่ละคนละคนมีกิเลสมากมาย แต่ตนเอง อาจจะไม่รู้กิเลสก็ได้ เราพากันรักษาศีล พากันทำทานรักษาศีลพากันหัดภาวนา <coughs> ก็ต้องการที่จะชำระกิเลส เป็นขั้นเป็นตอนไป <coughs> เจริญภาวนาให้เกิดปัญญาสมาธิก็เหมือนกัน ต้องการที่จะชำระกิเลสนั่นเอง <coughs> กิเลสนี่มันมีหลายชั้นหลายอย่าง บางทีเราตั้งใจจะ ชำระกิเลส แต่กิเลสกลับมาเป็นตัวของเราเสียหมดหนทาง เลยไม่มีทางชำระ เราตั้งใจจะ มองดูกิเลสกิเลสเลยมามองดูตัวเรา อย่างนี้ก็มี เพราะนั้นจะเป็นการยากที่จะรู้จักตัวกิเลส <coughs> กิเลสบางอย่าง มันทำให้เราสบายเข้าใจว่ามันไม่มีกิเลส บางอย่างมันทำให้เราเดือดร้อนกลุ้มใจ อันนั้นเห็นได้ง่าย <coughs> ไม่อื่นไกลแล้วล่ะตัวของเราน่ะ เรามีตัวมีกายมีใจนี่แหละ บางครั้งบางคราว มันน้อยใจ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่พอใจแล้วก็เกิดน้อยใจหรือท้อแท้ใจ มันนั่นคือกิเลสอันหนึ่ง แล้วก็หาวิธีชำระหรือหาวิธีแก้ไข มันท้อแท้ใจและน้อยใจมันเพราะอะไร เพราะคนอื่นทำให้เราไม่ถูกใจ ทำให้เราไม่พอใจ หรือว่า ถือว่าเราทำดีแต่ว่าสิ่งนั้นมันไม่ให้ความดีแก่ตน ก็เลยน้อยใจท้อใจ ก็เลยเข้ากับหลักที่ว่า ทำดีได้ดีมันมีที่ไหน แท้ที่จริงนั้น เหตุผลนั้นที่จะไม่ได้ดีมีอยู่ แต่ตนเองไม่มีปัญญา สามารถที่จะรู้ในเรื่องนั้น ว่ามันไม่ดีได้ดีเพราะอะไร อันนี้เห็นได้ง่าย แต่แก้ได้ยาก ที่เห็นได้ยาก เช่นเราเหนื่อยเช่นเราขี้เกียจ ไม่อยากไหว้พระสวดมนต์ ไม่อยากทำความเพียรภาวนา พัดเพี้ยนเปลี่ยนเวลา เอาไว้ซะก่อนเถอะ ตอนเช้าก่อนเถอะ ตอนค่ำหัวค่ำนี่ไว้ซะก่อนกลางคืนดึกซะก่อนเถอะ พอดึกๆขึ้นมา ความง่วงเหงามันเลยไม่อยากลุก ก็เลยเอาไว้ตอนเช้าซะก่อน พอตอนเช้ามันก็หนาว มันอุ่นเลยไม่อยากลุกลุกมันก็หนาวเย็น อันนี้แหละเข้าใจว่าตนสบายแล้วก็พอแล้วล่ะ กิเลสมันไปอบอุ่นทำให้เกิดความอบอุ่นพอใจ เลยเข้าใจว่าตนนั้นมีกิเลสมันมีแก่ยาก ยากเห็นด้วย <coughs> ถ้าหากบางทีมันเกิด โกรธเคืองคนใดคนหนึ่งขึ้นมา จนกระทั่งไม่อยากมองหน้าเห็นใคร อันนั้นเห็นง่าย แต่ว่า แก้ยาก คือมุ่งแต่จะ ให้คนอื่นดีถ่ายเดียว ตนเองแล้วพยายามแก้ตนเอง อยากให้เขาทำดีกับเราทุกสิ่งทุกอย่าง เราจึงจะดีเราจึงค่อยสบาย <coughs> อันนี้เห็นง่ายแก้ยากเหมือนกัน เราไม่เห็นกิเลสเกิดขึ้นที่ตัวของเรา แต่เป็นแต่กิเลสคนอื่นที่ว่าเขาทำไม่ดีพูดไม่ดี เราไม่คิดถึงกิเลสของตนที่เกิดขึ้นมา หลายเรื่องหลายอย่างกิเลส ในตัวของเรานะมีตั้งแต่ตัวกิเลส เต็มไปหมด ความขี้เกียจเหน็ดเหนื่อย มักง่าย ความไม่ พยายามที่จะชำระกิเลสก็เป็นกิเลสซ้อนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอีก หลายชั้นหลายเชิงสลับซับซ้อนกันอยู่ เราขี้เกียจแต่ไม่พยายามที่จะแก้ความขี้เกียจเลยปล่อยตามใจอันนั้นก็กิเลสซ้อนกิเลสขึ้นมาอีก กิเลสคือความเศร้าหมอง ของใจ <coughs> แล้วเห็นง่ายความเศร้าหมอง ที่เห็นง่ายๆก็อย่างอธิบายแล้วคือความโกรธกลุ้มใจ ทำให้มืดมิด ปิดไม่เห็นความดี ของคนอื่น เขาจะดีสักเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเห็นไม่ยอมรู้ อันนั้นกิเลสปิดไว้ <coughs> ปิดคือปิดใจของเรา หุ้มห่อใจของเรา ปัญญาของเราไม่ให้เห็นเรื่อง ความดีของคนอื่นหรือสิ่งอื่น นั่นเรียกว่ากิเลสคือการคือมัวหมองคือใจหมองเศร้าหมอง พูดกันง่ายๆตามลำดับ กิเลสเกิดขึ้นในปัจจัยชาติทั้งสี่ เอาตรงนี้ซะก่อน ผ้าผ่อนเครื่องนุ่ง ห่มปกปิดร่างกาย นี่เป็นบ่อเกิดของกิเลสเหมือนกันนี่ ไม่ใช่นุ่งห่มปกปิดเพื่อกำบังความอาย แต่ไปต้องการจะให้สวยสดงดงาม รูปพรรณสีสันต่างๆได้อันนี้แล้วก็ไม่พออยากให้ได้โน่นได้โน่นแล้วก็ไม่พออยากได้โน่นต่อๆไปอีก ได้แล้วก็มองดูตนเองเอามาใช้แล้วก็มองดู ทีแรกก็ดูว่าสดสวยชอบใจ กิเลสนั่นอยากได้ก็เป็นกิเลส ได้มาแล้วมามองดูชอบใจตนเองก็เป็นกิเลส ใช้ไปหน่อยนึงไม่พอใจอยากทิ้งอันนั้นก็เป็นกิเลส พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ให้เป็นเพียงสักว่าเป็นเครื่องหุ้มห่อซากอสุภ คนเราก็เรียกว่าผีดิบ คือมันเน่าทั้งตัว ซึมซาบมาด้วยเหือไข่ ของสกปรกปฏิกูล <coughs> โดยเฉพาะ ที่วัฏวารทั้งเก้า ทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้น หรือทั้งทวารหนักทวารเบา ของเน่าไหลอยู่ตลอดเวลาซึมซาบอยู่ตลอดทุกเมื่อทุกงาน เหตุนั้นเรายังต้องใช้ ผ้าหุ้ม ปกไว้ เรียกว่าห่อซากอสุภ ของปฏิกูล ลองคิดดูที่อันผ้าที่เราห่อปฏิกูล ของดิบดีมีค่าราคาสักเท่าไหร่ก็ตามเถอะ เอาไปห่อของเน่ากันเน่าไว้กันตามกันหมด มันจะดีวิเศษตรงไหน ปิดของเน่าห่อของเน่าไว้ไม่ให้เป็นที่อุจจาระ เข้าใจเพียงแค่นี้ เห็นเพียงแค่นี้มันก็หมดความกังวลห่วงใย สวยไม่สวยไม่ว่า ใหม่หรือเก่าไม่ว่า เพื่อหุ้มห่อร่างกายเพื่อปกปิด ของสกปรกปฏิกูล หรือเพื่อให้กายอบอุ่นเพราะอยู่ได้สบาย ถ้ามีเครื่องนี้ห่มห่ออบอุ่นมันก็เดือดหนาวเดือดร้อนมาก อันพิจารณาทั้งหนึ่ง ถ้าพิจารณาต่อไปอีกถึงเรื่อง ผ้านุ่งที่เรานุ่งห่ม ห่อหุ้มอสุภ ก็เป็น ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกับตัวของเรา ธาตุอาศัยธาตุ คือร่างกายเราเกิดมาจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมผ้าผ่อนที่เรานุ่งห่มใช้อยู่ก็ เกิดมาจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมของทั้งสองอย่างนี้พึ่งพาอาศัยกันไปในระยะหนึ่งชั่วระยะหนึ่ง เนี่ยก็จะต้องแยกกันไป หรือขาด หรือผุพังไป เปื่อยเน่าไป พิจารณานี่ก็หมดกังวล ก็เลยเพียงสักแต่ว่าอาศัยชั่วระยะหนึ่งตอนนั้น อาหารเหมือนกันค่ะนี่ ข้อที่สองต่อไปคืออาหาร เราจำเป็นต้องใช้อาศัยทุกวัน ผ้าอาศัยทุกอิริยาบถ แต่อาหารในใช้วันหนึ่ง อาศัยวันหนึ่ง วันละมื้อ คือวันละหน หรือวันละสองหนสามหนชาวบ้านเขา อาหารที่เรารับประทาน มันยั่วยวนให้เรา ชอบใจ ติดใจในรสชาติ สิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดี เห็นเขาแล้วก็นึกอยากจะกินให้มากๆทานให้มากๆ ของนั้นดีของนี้ไม่ดี ของดีก็อยากได้มากๆของไม่ดีก็ไม่อยากได้ นี่มันติดอยู่เนี่ย ติดอยู่ที่ปลายลิ้นนะกิเลส มันปลากระทบปลายลิ้นเท่านั้นเองรู้จักรสชาติว่าดีไม่ดีไม่ได้อร่อยหรือ ไม่อร่อยต้องปลายลิ้นเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าใจนั่นสิล่ะ มันไปสร้างกิเลสขึ้น ให้ชอบติดอกติดใจ มันพ้นจากปลายลิ้นไปแล้วหมด รสชาติที่ปลายลิ้นเนี่ยมันยังคิดอีกอย่าให้มันแตะที่ปลายลิ้นอีก ให้มันกระทบที่ปลายลิ้นอีก เม็ดเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวทุกสิ่งทุกประการ ทำให้ชอบใจไม่ชอบใจทำให้ติดอกติดใจ ห่วงใยคิดถึง อะไร <coughs> ทำใจให้ เศร้าหมอง พลิกใจไปปกติ ถ้าอยากอย่างนั้นนะการที่ว่าอยากคืออยากได้ ถ้าเป็นเรื่องค้นขวายเรื่องแสวงหา ได้มาในทางที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง อย่างนั้นนะเข้ากับเรื่อง การต้องการและแสวงหาคือการอยากได้ ทุกคนก็อยากได้ทุกคนก็แสวงหามันก็เป็นเรื่องกระทบกระเทือนกัน คนนั้นได้มากคนนี้ได้น้อยคนนั้นกินมากคนนี้กินน้อยอะไรต่างๆคนนั้นรับทานของดีคนนี้รับทานของไม่ดีอะไร ยุ่งกันไปใหญ่หมดเหรอ เป็นเรื่องทะเลาะวิวาท ทุ่มเถียงซึ่งกันและกันไปกิเลสมันไปใหญ่โต ถ้าหากว่าเห็นสักแต่ว่าเป็นเครื่องบำบัดโรคคือความหิว เหมือนกับเขาฉันคือเขา รับทานยาควินินนะขมขมแต่เขา อยากจะให้ไข้มาเรียหาย เขาสาคือกิน ถ้าคิดได้เพียงแค่นั้นก็หมดเรื่องกันไป <coughs> อาหารกับของปฏิกูลอาหารกับของ สกปรก ลองดูสิคนเรา จะดีสักเท่าไหร่ก็ตามอาหาร เอามาเคี่ยวเข้าในปาก คายมาแล้วคืนกินไม่ได้ มันสกปรกแต่อยู่ในปาก คืนเข้าไปในท้องแล้วเปื่อยเน่า ซึมซาบเป็นเหือเป็นไข่ออกมา ของเล็กๆน้อยๆซึมซาบออกมาที่เป็นเศษอันใหญ่ๆก็ไหลออกไปตามลำไส้ เศษกากอาหาร เหม็นเน่าปฏิกูลเวลา รับทานในหัวเราะกันเฮฮา อยากจะอวดบ้านอวดเมืองเขาจะสร้างทานอะไรก็ดียังให้เขาว่าตนทานของดิบของดี คนมีหน้ามีเกียรติมีเงินมีทอง เวลาถ่ายเทไปปิดมิดไม่มีใครเห็นหรอก กลัวเขาจะเห็น อยู่คนเดียวก็ยังดมเน่าอยู่ฮะ เนี่ย คนเรานั่นไปหลงกัน กรรมฐานพูดกันง่ายๆ พูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆแต่เป็นคำหยาบ หลงกินหลงขี้ อวดตนอวดดินอวดกินอวดขี้หลงตนหลงดินหลงกินหลงขี้ มันไปไหนมันก็ อาหารที่เราทานก็เป็นขี้นั่นเอง เศษนั่นเขาเรียกขี้ เศษอะไรก็ตามเถอะ ถ้าเศษก็เรียกขี้อ้อยขี้ชานอ้อย เมื่อไรก็ตามถ้าเป็นเศษก็เรียกขี้อ้อย อันนี้มันเศษอาหารที่มัน ไหลไปตามลำไส้คือ ไปถ่ายไว้ที่เรียกว่าขี้ อันเดียวกันเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยมันเข้าไปถ้าออกไปเป็นขี้ เมื่อเข้าเมื่อที่แรกเรียกว่าเข้า ที่แรกเวลาออกก็เรียกว่าขี้ <coughs> เพียงแค่นี้เรามีอะไรหรอก แม้คนที่สุดอันนั้นแหละมีอะไรหรอกดินน้ำไฟลมมันก็เอาฮะ ตัวเรากับดินน้ำไฟลมมันบกพร่อง ดินน้ำมันไม่เพียงพอมันบกพร่องมันเหือดแห้งไป ก็เลยเพิ่มเข้าไปใหม่ มันเพิ่มเข้าไปมันนานๆเข้ามันหมดแล้วก็ เหือดแห้งไปมันเบาบางไปก็เพิ่มขึ้นใหม่ ก็เพียงเท่านั้นก็มีอะไร ถ้าหากไม่ทานเสียเลยคนเรานั้นอยู่ไม่ได้ เพราะสัตว์ทั้งหลายคือมนุษย์เป็นต้น จะต้องมีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จะต้องมีอาหารเป็นเครื่องจ้างให้มันอยู่ ถ้าไม่จ้างมันเดือดร้อนถ้าไม่จ้างมันกระวนกระวาย มันดิ้นรน หาของจ้างคืออาหารมาจ้างมัน ถ้าเราพิจารณาเห็นเพียงแค่นี้ก็ สักแต่ว่าเพื่ออยู่ อย่างเขาพูดกันแต่ภาษาตลาดกินเพื่ออยู่มันถูกของเขา น่าชมน่าชม คนที่พูดแหมมันช่างพูดจริงๆกินเพื่อจ้างให้มันอยู่ อยู่ก็เพื่อตาย อยู่ไปคอยท่าวันตาย จ้างมันมีเครื่องจ้างมันพอเพียงมันก็อยู่นานหน่อย มันนานตายหน่อย ถ้าเครื่องจ้างมันพอเพียงคือมันรับทานไม่ได้ มันก็ตายเร็วลงไป มันมีสาระได้หลายชีวิตของคนเรา ในขณะที่เรารับที่ขณะที่เรา จ้างเขาให้มันอยู่นี่นะมันพอได้คุณค่าประโยชน์ก็มันก็รีบทำเสียทีละ จะทำดีทำดีมันคุ้มค่ากันรีบทำ ถ้าที่ได้จ้างไม่ได้เฉยไม่ได้อะไรกับมันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับมันมันก็เสียค่าจ้างเฉยอย่างที่ละ นี่พูดสองอย่าง เพียงเครื่องนุ่งห่มคือผ้าผ่อน และกับอาหารสำหรับหล่อเลี้ยงชีวิตร่างกาย ยังอีกสองอย่าง คือว่าเรื่องที่อยู่อาศัย และ ยาสำหรับบำรุงรักษา เวลาเจ็บไข้ได้ไม่สบาย สองอย่างนั้นกันในทำนองเดียวเนี่ย กิเลสมันอยู่ตามมือนี่แหละ ถ้าเราใช้มันไม่เป็นทำให้เกิดกิเลส คือความติด ความห่วงใยอะไร ชอบอกชอบใจ ถ้าไม่ได้ก็เป็นห่วง ทำใจให้มืดมิด ปิด ไม่เห็น คุณไม่เห็นคุณเห็นโทษ ถ้าได้ขึ้นมาก็เห็นแต่คุณลืมโทษ ถ้าไม่ได้ก็เห็นแต่โทษลืมคุณ นี่เพราะกิเลสมันอยู่ตามหมู่นี้ คราวนี้เราพากันพยายามที่จะชำระ แก้ไขกิเลสนั้น แก้ได้ด้วยวิธีใดครับนี่ พากันแก้ตรงไหนกันนะครับนี่ อันนี้ชี้กิเลสให้เห็น กิเลสมันเกิดตามหมู่นี้แหละ แล้วมันเกิดอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทุกขณะอิริยาบถ ต้องอธิบายมัน แล้วคิดหรืออย่างตั้งใจแล้วหรืออย่างว่าเราจะแก้กิเลส หรือมีที่กิเลสหุ้มห่อเพิ่มพูนทุกวัน ถ้าไม่คิดและไม่พยายามที่จะแก้มันก็ไม่มีหนทางที่จะหมดจากกิเลสได้ กิเลสตัวนี้แหละพาแล้วเดือดร้อนเป็นทุกข์ ถ้ารู้ตัวของมัน แค่ไม่พยายามที่จะแก้ มันก็จะพาจมดิ่งลงในกองของกิเลส ในห้วงของกิเลส ไม่วันจะฟู ขึ้นมา เหตุนั้นจงพาพิจารณาให้รู้จักตัวกิเลสก่อน กิเลสอันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เอาข้อนี้แหละบ่เอามากมายดอกเอาสองคำนี่แหละ กิเลสเป็นเหตุให้เราได้รับความทุกข์และเดือดร้อน กิเลสที่เราชำระสะอาดแล้วนั่นเนี่ยเป็นเหตุให้เราพ้นจากทุกข์ เท่านี้ภาวนาตรงนี้ไม่เอาหนึ่งสายมากมาย ประสบพบเห็นสิ่งใดได้ยินได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังสิ่งใด เท่านี้แหละ เอาเนี่ยเป็นปริกรรมภาวนา เพื่อจะได้ความรู้ขึ้นมา แล้วก็มีหนทางที่จะแก้ไข กิเลสนั้น เบาบางหรือหมดสิ้นสูญไปในที่สุด เอาละเท่านี้ละ
พุทธังจะธัมมังจะสังฆัญจะสรณังคโต โอปัสสะ ตังเวเสสังภิกขุคณาสา
ใจมันคิดนึกอย่างไรมันก็ไปตามคิดนึกมันน่ะ มันกระโดดนอกโน่นโน่นนี่นี่มันก็กระโดดตาม เหมือนกับเงานี่ ถ้าเราวิ่งเร็วมันก็เร็วตามเมื่อเราช้ามันก็ช้า เมื่อเราหยุดมันก็หยุด กิเลส ดูที่จิตมันอยู่ที่จิต ถ้าหากว่ามันหยุดนิ่งแล้วค่ะนี่ มันไม่กระโดดโลดโผน มันไม่วิ่งมันนี่กัน ไม่มีกิเลสแล้วมันก็เงาเนี่ยไม่มีกิเลสแล้ว เหมือนกับเงาไม่มีเงาแล้วค่ะ เมื่อเราไม่เดินไม่ไป เหยียบเงาแล้วอยู่คงที่ตะวันเที่ยงเหยียบเงาคงที่เลย หมดแล้วสบายแล้วไม่มีกิเลสแล้วไปงานนี้หรอ ถ้าหากเห็นตัวกิเลสเดือดร้อน ความหนาวความร้อนเกิดขึ้นมาความที่ใจที่ค้านเกิดขึ้นมา ความท้องรักน้อยใจโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาไม่พอใจ คือไม่อยากเห็นกิเลส กลัวกิเลส กิเลสมันได้ใจใหญ่แล้วท่าน มันกระหน่ำเลยแล้วท่าน โกรธได้น้อยพอมันก็ทำโกรธจัดเขา เกลียดได้น้อยพอทั้งเกลียดจัดเขาปรุงแต่งให้มันไม่พออกพอใจ ยิ่งทวีขึ้นทุกที ไม่งั้นในเรื่องกิเลส มันไปอยู่ที่ใจนั่น มันเข้าไปปรากฏมันไปซ่อนอยู่ที่ใจ เหตุนั้นจึงว่า เมื่อเราต้องการจะชำระกิเลสอย่าไปกลัวตัวกิเลส ที่มันโผล่ออกมานั่นและตัวการสำคัญ เราจะไปหาทำลายตรงนั้น วิธีทำลายและวิธีประหารมัน เนี่ยไปจับมันตรงที่มันเช่นมันโกรธใครแล้วมันชอบสิ่งไหน แล้วมันอยากได้อะไร อย่าไปมองดูตรงนั้น มองดูตัวของเราที่มันไปชอบที่มันไปเกลียดไปโกรธที่มันพอใจและอยากได้ มองดูตัวนี้ต่างหากอย่าไปมองดูวัตถุหรือสิ่งที่มันอยากได้ มันถึงจะเห็นมัน อันนี้เราไปมองดูในภายนอก มันสงบ ไม่มีอะไรปรากฏ สบาย เย็นแล้วสบายใจแล้วพอแล้ว กิเลสไม่มี อันคำว่ากิเลสไม่มีคำว่าสบายและพอใจแล้วนั้น นั่นคือตัวกิเลส แต่เราไม่เข้าใจ เนี่ยมันหลอกเรา ให้เข้าใจว่า กิเลสเป็นตัวเรา ไม่ถือว่าเป็นเราที่เลยหมดทั้งทาง ไม่รู้ตัวกิเลส กิเลสเป็นของจรมาไม่ใช่ตัวเราคือไม่ใช่จิตใจ ถ้าหากเรามีสติรู้เท่าตัวใจอยู่ตลอดเวลา เห็นใจอยู่ทุกขณะ จะรวมไม่รวมก็ช่างเถิด ขอให้เห็นขอให้รู้ตัวใจอยู่ตลอดเวลา กิเลสมันปรากฏขึ้นมาหรือไม่ปรากฏขอให้เห็นที่ตัวใจตลอดเวลา มันก็ใช้ได้ อย่าไปคิดว่า จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะเห็นโน้นเห็นนี้อย่าไปคิด ให้เข้าใจว่ากิเลสเกิดขึ้นที่ใจ เหตุนั้นจะให้รู้ใจของตัวอยู่ตลอดเวลา มีสติรู้ตัวใจอยู่เสมอใจคือผู้คิด ใจคือผู้เป็นกลาง มันคิดมันนึกคืออาการของใจจากตรงนี้ซะก่อน มันปรุงมันแต่งก็เรียกอาการของใจ รู้อย่างนี้ตลอดเวลา มันก็ใช้ได้ ตอนนั้นไปกันแล้วแต่เรื่องมันจะเป็นอะไรต่ออะไร ข้อสำคัญที่สุดตรงนี้เท่านี้แหละไม่เอาอะไรมากมายหรอก เอาละ